สวัสดีหนึ่งร้อยท่านนะคะร้อยห้าท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะให้หัวใจบวกๆยายมาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้านะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ท้องฟ้าก็สีสวยมาก โอ้จะพาไปส่องดาวเรืองนิดนึงนะคะ ไม่รู้ไอ้รถได้เอากุญแจออกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยเดินมา เดี๋ยวไปส่องดอกดาวเรืองนิดนึง ก่อนจะลงไลฟ์เหลือสี่นาที จะพาไปดูดาวเรืองนะคะ อืม พาส่องดาวเรืองนะคะสวยๆนะคะ เริ่มจากตรงไหนดีเอ่ย เริ่มที่ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ เริ่มจากดอกใหญ่ๆไปเลยนะคะนี่ โอ้สวยมาก เอฟ ซี เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะสวยไหม ดาวเรือง เดี๋ยวก็ตรงนู้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะปลูกแบบนี้เลยนะคะนี่ สวยมาก นี่นะคะ ก่อนจะลงไลฟ์จะให้ดูนิดนึงนะคะ ให้ดูดอกดาวเรืองก่อนนะคะ ก่อนจะลงไลฟ์ นี่นะคะ สวยเลยนะคะนี่ ตรงนี้ที่ที่ที่ปลูกตอนสุดท้ายเอาลูกข้าวเหนียวสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ก่อนจะลงไลฟ์ยายจะพาดูดอกดาวเรืองนะคะ อีกสี่นาทีนะคะ นี่นะคะอาดันดันให้ได้เจ็ดร้อยไลค์หน่อยจ้า นี่อันนี้สวยค่ะ สวยงาม นี่นะคะ รอบที่เราปลูกรอบสุดท้ายนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยงามมาก ถ้าเราอยาก ให้สวยกว่านี้ ต้องไปเดินมาจากฝั่งนู้นนะคะ แดดมันจะได้ไม่นั่นนะคะ มันจะได้ไม่ย้อนแสงนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะนี่ บานเต็มทุ่ง โคกหนองนาแล้วนะคะนี่ เหลืองอลามเลยนะคะนี่ นี่นะคะ สวยมากค่ะ มองมาอย่างนี้มันก็จะเห็น ศาลาธิดาเศรษฐีนะคะ โอ้ฝั่งนู้นยิ่งสวยเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฝั่งนู้นยิ่งสวยเลย เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ตรงนี้ตรงป้าแตนปลูกนะคะนี่สวยงามมาก ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยเอาด้านด้านด้านห้าสิบไลค์ลงไลค์แล้วนะคะขออีกห้าสิบท่านนะคะกดรัวๆเลยนะคะไม่ต้องรอโฆษณานะคะ กดรัวๆเลยนะคะ ขอห้าขอสี่สิบเจ็ดไลค์นะคะสี่สิบเจ็ดท่านนะคะกดรัวๆเลยนะคะแปดสิบหกท่านนะคะ กดเลยเด้อ ขอรัวๆเลยค่ะขอรัวๆเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวยายจะถ่ายไปแบบนี้นะคะ